ท่านกำนันคณะผู้บริหารและสมาชิกและเด็กๆที่น่ารักทุกท่านครับ ก็อย่างที่ผมบอกที่แล้ววันนี้ถือว่าเปิดภาคเรียน ขอให้ทุกคน จงมีความสุขกับการเรียน
สาม สอง
เรียนของค
หนึ่ ง
น สูงวัยช่างประทับหัวใจของคนสูงวัยจริงนะ สุขภาพแข็งแรงไร้โรคภัยนานาอบอุ่นอิ่มใจยามที่ได้มาโรงเรียน ให้ความรักห่วงใย แสนดีกิจกรรมมากมีวิธีสอนอ่านขีดเขียน ได้แลกเปลี่ยนวิชา มีค่ายามวัยเกษียณ
มาเป็นนักเรียนรุ่นสี่เราไม่รู้จักเนาะว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไร ก็อยากให้แนะนำตัวให้เพื่อนๆเรารู้จัก
เดี๋ยวขอตัวอย่างก่อน
แม่เราสวยซะด้วย เอานะมิสแกรนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเอาจังหวัดอะไร
จังหวัดอะไร
คิดถึงจังหวัดเขาด้วย
ได้
อยู่จะเป็นมิสแกรนด์จังหวัดอะไร
อย่างนี้มันเข้มๆอย่างนี้เราต้องภาคใต้เนาะ หนูเอาหนูเอาชุมพรแล้วกันอ่ะสวัสดีค่ะ เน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  เนรีหนูอิน มิสแกรนด์ชลลุงชุมพร
อันนี้จะบอกว่าซ้อมมาประมาณสามเดือนแล้ว
วิภาวันไผ่ชูท่าล้อซอยแปดค่ะ
ครับสวัสดีครับ เสรีสมรภูมิจากหมู่หกท่าล้อครับ
ซอยท่าล้อซอยสิบสองจังหวัดกาญจนบุรี
มนตรีครับก็ระบนครับ ซอยสี่ครับ หมู่สี่ครับ
พ่อคะพ่อมีลีลาสักนิดหนึ่งไหมคะสาวๆสาวเชียร์สักนิดไหมคะอะไรได้บ้าง
ค่ะมิสนนท์อนงน้ำใจตรง ท่าล้อซอยยี่สิบหมู่สอง
สวัสดีนะครับผมมานิตไพชูอยู่หมู่สองท่าล้อซอยสิบแปดครับ
นึกสรกนึกมา
เยเอบานมุนจงดาตูนจงนาเสน
<laughs>
บรรเลงแล้วคล่อง แข่งตัวยิ้มย่อง ไม่ของก็ลืมลืมลืมสองหนึ่งสองสองสองสี่ นะคะพร้อม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เรือหางยาวแต่แต่แต่ ลงเรือแจวพายไปพายไปไป ว่าไปเทว่าเรือไปไป ว่าไปเทว่าเรือด่วนก็มาจำเอาจำเอาเรือจำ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 
ใครจะลุกมาอยู่เลยเราเนี่ยเต้นไม่ค่อยดีแล้วอยู่เลย เอารุ่นพ่อรุ่นแม่เราเราก็ไม่อยากจะทะลึ่งทะลวงเนาะหันหน้าหากันเลยค่ะ
ดูแน่ ขาถอดแว่นเลยอ่ะเขาบอกให้หันหน้า
โอ้โห บอกแล้วเป็นไม้มาหกปีมากระติกว่า
วันเจ๊เจ๊ทักไปคิดว่าหนูก็เป็นโสดมาสี่สิบปีแล้ว
จ้า
หนูเชื่อนะว่าเป็นไม้มาเนี่ย ดูแล้วของขาดอะดูแล้ว รวยค่ะ รวยค่ะ อยากกินแตงโมอยากกินแตงโมรวยว่า รวยว่า แต่อินแต่อินรวยค่ะ รวยค่ะ หนูรู้จักเขามานานแล้วนะเขามีของอยู่แล้วพี่พี่อะของขาดหรือของเกินพี่บอกมาเกิน ไปอย่างชั่วอันนู้นขาดอันนี้เกิน ไหนพี่บอกว่าพี่เกินไง ขาดคูณสองเลยดูแล้วอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบอาบน้ำเสร็จเข้าห้องส่วนตัวอาจจะไม่ได้สนใจนะ